ถ้าพูดถึงการซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะอุ้ยหลายคนก็เริ่มปวดหัวใช่ไหมล่ะคะว่าเราจะย้ายข้อมูลจากโทรศัพท์เครื่องเก่าเนี่ยมาโทรศัพท์เครื่องใหม่ได้ยังไง
Lucky, lucky, lucky me. Uh oh.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ กวางสาวก็จะมาพราวรีวิววิธีการในการย้ายข้อมูลจากโทรศัพท์เก่าไปโทรศัพท์ใหม่กันค่ะทุกคน แต่แต่แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนถ้าพูดถึงการซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะอุ้ยหลายคนก็เริ่มปวดหัวใช่ไหมล่ะคะว่าเราจะย้ายข้อมูลจากโทรศัพท์เครื่องเก่าเนี่ยมาโทรศัพท์เครื่องใหม่ได้ยังไง บางคนก็ว่าสงสัยพี่จะต้องเอาเครื่องเนี่ยไปให้ช่างเขาย้ายข้อมูลแล้วล่ะค่ะคุณพี่แกว่ามันอันตรายอยู่นะคะ มันมีโอกาสที่ข้อมูลของเราเนี่ยจะหลุดไปอยู่ในมือคนอื่นนะคะ หมดกังวลไปได้เลยค่ะ เพราะว่าแก๊ปจะมาบอกวิธีการในการย้ายข้อมูลจากโทรศัพท์เก่าไปโทรศัพท์ใหม่ ด้วยตนเองที่บ้านง่ายๆ ค่ะทุกคน เพียงกดเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เขียนว่าเครื่องมือนะคะ แล้วก็เข้าไปในแอปพลิเคชันที่เขียนว่าโคลนโทรศัพท์ค่ะ ส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไงล่ะคะ เราไปชมกันค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะทุกคนก่อนอื่นเลยนะคะเราก็กดเข้าไปในแอปพลิเคชันโคลนโทรศัพท์นะคะ เราก็เลือกเลยค่ะว่าเครื่องไหนเป็นเครื่องเก่า แล้วก็เครื่องไหนเนี่ยเป็นเครื่องใหม่ อย่างเครื่องใหม่เนี่ยแก๊ปก็กดเลยว่านำเข้าจากโทรศัพท์ OPPO ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาโทรศัพท์เครื่องเก่านะคะ ไปสแกน คิว อาร์ Code ที่โทรศัพท์เครื่องใหม่ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยโทรศัพท์ทั้งสองเครื่องเนี่ยเขาพยายามที่จะเชื่อมต่อกันแล้วค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะโทรศัพท์เครื่องเก่าเนี่ยเขาก็ทำการเตรียมข้อมูลเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะว่าในเครื่องเก่าของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง หลังจากนั้นเราก็กดเริ่มต้นเลยค่ะ เขาก็จะมีระบบความปลอดภัยในการสแกนนิ้วนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราสแกนปั๊บเนี่ยข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกส่งต่อไปที่โทรศัพท์เครื่องใหม่ทางด้านขวามือเลยเห็นไหมคะ อย่างตอนนี้เนี่ยแก๊ปจะยกตัวอย่างเป็นการย้ายข้อมูลจาก Oppo Reno ห้า นะคะ ไปที่ Opporeno หก ห้าจี เครื่องใหม่ของแก๊ปนั่นเองค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้เครื่องเก่าเนี่ยย้ายข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอตัว OPPO เครื่องใหม่เนี่ยเขาทำการประมวลผลแค่นี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะทุกคนแค่นี้นะคะ ข้อมูลจากโทรศัพท์เครื่องเก่าของเราเนี่ยก็ย้ายมาที่เครื่องใหม่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมล่ะคะว่าง่ายมากๆเลย ใครที่ชมมาถึงตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย
Lucky, lucky, lucky me. Uh oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. Should've known by your rap sheet that you weren't.